ครับ
เราใครมีน้ำมีตาไปช่วยแม่ก็เอาไปกินได้เลยนะครับข้างหลังนะครับเนี่ย
ในส่วนของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยา ในวันนี้นั้นนะครับเรามีการ
เป็นการจัด
ได้นำสิ่งของพระราชทานนะครับเป็นถุงยังชีพพระราชทานใน
สนับสนุนจาก เป็นห้างของอำเภอ
ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
นะครับ ห้างของอำเภอ
ของในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับจำนวนทั้งหมดอยู่
ครับแถมหน้าครับแถมหน้าป้อนน้ำเชิญนะครับเนี่ย
พื้นที่ของจังหวัดพะเยาทั้งหมดนั้น 2,306
ตอนนี้ป้อนน้ำป้อนท่าครับ
ถุงนะครับเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นช่วงวันที่ 28 29 30 เมษายน
ผมจะมาลูกได้นะ ลูกได้นะครับ
2559 มีพายุนะครับพายุลมแรงแล้วก็มีพายุ
ลูกได้ลูกได้
ลูกเห็บนะครับลงมาในพื้นที่ของจังหวัดพะเยาทั้งหมดอยู่ 6 อำเภอ 6 อำเภอในจำนวน
ลุกได้นะครับ
171
ลุกได้ปองนั่ง ล้อ
หมู่บ้านนะครับรวมอยู่ที่
หา เม็ดกิน
20 ตำบลนั้น
ลูกจะเสร็จติดใส่ได้นะครับ
ในส่วนของในพื้นที่ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด
บอกได้ อย่างเดียวนะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองนะครับก็ได้เข้าไปช่วยเหลือรวมถึงทางฝ่ายทหารนะครับมทบ 34 แล้วก็ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับก็ได้เข้าไปช่วยเหลือแต่ในวันนี้นั้นนะครับทางมูลนิธิท่านก็ได้นำถุงยังชีพพระราชทานได้มามอบให้ในของจังหวัดพะเยานั้นในวันนี้วันที่ 7 นี้นะครับอยู่ 2 จุดก็คือพื้นที่ของอำเภอเมือง และก็พื้นที่ของอำเภอดอกคำใต้และในวันพรุ่งนี้นั้นวันที่ 8 ก็จะมีอำเภอปงอำเภอเชียงคำและก็อำเภอจุนนะครับก็ได้มามอบให้พี่น้องประชาชนได้ที่ได้รับผลกระทบนะครับได้รับ ขวัญกำลังใจในส่วนที่จะต้อง อาจจะมีภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับของในพื้นที่ของจังหวัดพะเยานั้นที่อยาก
กินแล้วมานั่งที่เก่านะครับเนี่ย
จะ ได้แจ้งเตือนไว้นะครับก็คือในช่วงของวันที่ 8 แล้วก็ถึงวันที่ 10 เดือนพฤษภาคม
นะครับ เดี๋ยวเสร็จการเสร็จงานก็ไปคุยกันนะ เดินป่ากับป้าเกียร์
2559 นี้นะครับอันนี้ก็จะฝากเตือนกับพี่น้องประชาชนว่า
นะครับไปนั่งที่เก่าไปจุดกันหั่นเนาะ
ในช่วงนี้นั้นก็ขอให้ได้ระมัดระวังนะครับ
จุดมันบอกงามนะครับเลยปล่อยแม่
ได้
ครับ เขาคุยกันจะคุยกัน
ดูสิ่งของบ้านเรือนที่อาจจะ
ภาวนาจะเดี๋ยวได้ก็ว่ากันให้หลัง
ไม่มีความมั่นคงแข็งแรงหรือกิ่งไม้ต้นไม้นะครับ
นะครับกินแล้วมานั่งประจำที่ประจำที่
ที่จะต้องตัด จะต้องดูแลไม่ให้เกิด
กินแรกก็จะไปเรื่องหาแจก
มี ที่จะต้อง ได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบกับทาง พี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงชีวิตและก็ทรัพย์สินด้วยนะครับขอฝากพี่น้องประชาชนได้ระมัดระวังนะครับในช่วงนี้
เป็นมานั่งที่